สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ อันสวัสดีวันที่นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกแปด นะคะทุกคน เวลาตอนนี้ก็ เจ็ดโมงสามสิบเอ็ด นะคะ เจ็ดโมงสามสิบเอ็ด นาทีแล้ว อันตื่นขึ้นมากว่าสิได้ นั่นนี่นี่นั่นค่ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเตรียมกับข้าวให้แฟนไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ็ดโมงกว่าท่านผอ.ไปแล้วนะคะ ก็มีสิบห้าก็อีกอีกห้ามื้อแฟนก็จะเกษียณแล้วนะคะ ก็จะมีเวลานะคะพาไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำพุ่นพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมากะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนค่ะ เบิ่งอีหลาน้อยอุ๋งอิงอ่ามีความสุขแล้วก็นี่ค่ะ กินกาแฟไปพร้อมนะคะ กินกาแฟเมื่อนี้ได้ เมื่อวานได้กาแฟกับอินทผลัมค่ะ วันนี้ได้กาแฟกับไข่นะคะ ไข่ไข่ลวกยางมะตูมดูซิว่าจะเป็นมะตูมไหมนะคะ แฟนแฟนทำไว้ให้นะคะ กินไข่ค่ะพี่น้อง เพิ่มพลัง อันเปิดอันพี่น้องค่อยเปิดไอคอมพิวเตอร์เนาะเบิ่งเข้าไปในช่อง YouTube อันกิ๊กเข้าไปใน YouTube ก็เห็น YouTube ค่ะพี่น้องนี่แหมน้อง YouTube นะคะ โอ้ยแล้วดังดิแล้วขึ้นฟีดมาโหลดไหมเรากินกาแฟก่อน กาแฟกับกับไข่ค่ะวันนี้ กินกับไข่ดูสภาพจังซี่แหละค่ะ เรียวๆ สภาพเรียวๆ ของแม่ใหญ่ใหม่ ในแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละ day ค่ะเฮ็ดหยังแด่นี่แหละค่ะ เดี๋ยววันนี้ให้ดู เรียวๆ หน้าสดเลย อย่าตกใจคอยเด้อแล้วแล้วลวกอย่างบักตุ่มอีหลีโอ้ไข่ไข่แดงแล้วอันแข็งอยู่ค่ะพี่น้องบ่ตุ่มดอก แข็งแล้วมื้อนี้จะได้กินข้าวอีกทีนึงโน่นแหละสิบโมงสิบเอ็ดโมงค่ะทุกคน อันนี้อันนี้เป็นออเดิร์ฟแรกตอนเช้า ไข่ขาวกำลังดีค่ะ ไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สิเบิ่งดวงเจ้าของได้ป่ะนี่ ก็จะมาดูดวงดวงตัวเองตอนเช้าทุกวัน ทุกวันก็จะจะเช็คว่าวันนี้ เราจะเป็นยังไงนะคะ ดูดวงจากไพ่ทาโร่ของเราเอง เบิ่งดูแม่ใหญ่ใหม่ มื้อนี้สิอารมณ์เป็นยังไงนะคะ ดีหรือบ่ดี ถามไพ่เบิ่งค่ะ อันนี้เป็นไพ่ Card of the Day ค่ะ เขาสิหยิบไพ่มาสองใบ สุ่มหยิบมาค่ะ อันนี้เราสับไพ่แล้วนะคะ อันนี้เป็นไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่สำหรับทำนายดวง อันนี้ก็ทำนายเล่นๆขำๆไปค่ะในแต่ละวัน หยิบมาสองใบ ดูซิว่าเราจะได้ไพ่ใบไหนนะคะดูพร้อมกันค่ะทุกคน ตึ้ง ได้ Queen of Swords นะคะ ได้ Queen เป็นไพ่ดี เป็นผู้หญิงเก่งฉลาด เป็นผู้นำค่ะอ่าใบที่สองอ่า นี่ค่ะ ได้ไพ่ที่เป็นวิ่งวิ่งนะคะ เขาเรียกว่า Knight of Swords ก็คือมหาดเล็ก มหาดเล็กก็เป็นไพ่หมวดเดียวกันก็คือไพ่หมวดดาบนะคะ King King ดาบกับมหาดเล็กดาบก็หมายความว่ามีมันมันขึ้นคู่กันอย่างนี้นะคะ แสดงว่ามีภาวะการเป็นผู้นำสูงแล้วอะวันนี้วันนี้เราก็จะอาจจะได้เดินทางออกจากบ้านนะคะในภาพวิ่ง ได้เดินทางออกจากบ้านนะคะ ก็อาจจะได้ไปไปตลาดไปโน่นไปนี่ไปสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะทำทำนายเล่นๆขำๆค่ะว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายรูป ถ่ายรูปลงกลุ่มค่ะ ก็จะมีกลุ่มเพื่อนนะคะ กลุ่มเพื่อนอ่า Happy Halo อยู่ค่ะทุกคน ก็จะส่งลงไปในกลุ่มว่าวันนี้ให้ให้เราได้อย่างนี้แล้วก็ให้เพื่อนทำนายค่ะ ให้เพื่อนในกลุ่มเดียวกันทำนายว่าเรานะคะสำหรับลายกลุ่มอยู่ในกล้องโน้ตเดี๋ยวค่อยส่งนะคะ อันนี้ถ่ายรูปเก็บไว้แล้ว เดี๋ยวค่อยทำคลิปเสร็จเราค่อยส่งส่งให้เพื่อนกับอาจารย์ในกลุ่มดูว่าเราทำนายไปแบบนี้เพื่อนทำนายแบบนี้นะคะ เพิ่มความแม่นยำเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของแม่ใหญ่ใหม่นะคะ อันนี้เรียบร้อยเสร็จถ้าอันไหนไม่แน่ใจเราก็เปิดตำราดูนะคะ อาจารย์ก็จะให้ตำรามาด้วย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เพิ่นสิแต่งหน้าได้บ่เนี่ย ยังไม่ได้ลงแป้งเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวแต่งตัวก่อน กาแฟซ้ำกาแฟก่อน กาแฟแล้วก็ ก็โสมค่ะโสมเกาหลี อันนี้พ่อดองจากเกาหลีของแท้จากเกาหลีนะคะ พ่อดองทรงอันเรามาเที่ยวปีไก่นี่ยังกินพันเบิดเลย ปีที่แล้วนะคะจนลูกเขยจะมาเยี่ยมอีกแล้วนะคะปีนี้ นะคะเดี๋ยวต้องรีบกิน เดี๋ยวของใหม่จะมาอีกแล้วนะคะลูกเขยจะเห็นไว้ซื้อตุนไว้เยอะจนเต็มกระเป๋าเลย ลูกเขย กับลูกสาวจะมาเยี่ยมนี่แหละค่ะต้นๆประมาณห้าหกเจ็ดแปดนะคะ ลูกเขยเกาหลีซิมายามค่ะพี่น้อง โสมเกาหลีก็จะทำให้เราอบอุ่นนะคะเราต้องกิน ต้องกินกับน้ำร้อนมันถึงจะได้ดีนะคะ กินโสมมันจะไม่เหนื่อยง่ายค่ะ อันนี้กาแฟยังไม่หมด ดำให้หมดก่อน กินโสมกินกาแฟ แก้วต่อไปค่ะทุกคน อันนี้คือคือผักสาวเด้ อันนี้เป็นคอลลาเจนเสริมกระดูกเรานะคะเพราะเขาแก่แล้วม้วนกระดูกเขาจะได้แข็งแรงสิได้ตัวตรงๆอย่างนี้ไหมพี่น้อง เอาอุ๋งอิงข่อยโอ้ พระเอกเป่าแล้ว พระเอกเป่าร้องแล้วนะคะ น้องเป่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อู้ออมแอมก็ได้มาไล่นะ นางเอกออมแอมนะคะน้องหญิง เมื่อนั้นนะดีตนอีลาเบิดอันไม่ใช่ไม่มือเปิดวงแหมไม่ใช่ไม่อยู่อีกมุมนึงบ่รู้ว่าบ่ทันได้เห็นตอนอีลา ไอ้ข้อลองไปเหยียบแล้วมันพลิกอ่ะ โอ้ยลูก ลูกจนห้องไห้ มาเบิ่งคลิปที่หลังจังว่าอู้แบบมาตามเบิ่งคลิปที่หลังได้เว้ากับพ่อลุงว่าอยู่ว่าอัน ลูกสาวเจ้าคือไห้สนุกขนาดเจ็บยังยังยิ้มยังเอ่อ ความรับผิดชอบอีหลาน้อยอุ๋งอิงสูงอีหลี อันนี้คอลลาเจนค่ะ เมื่อเช้านี่เบิ่งช่อง ดูดูช่องศรีธนนชัยเนาะ อันแล้ว แล้วไปอันกรุงเทพ ตลาดกินซ่ารังสิต อัญญะคนเต็มคนเต็มแน่นเอียดเลย แม่ใหญ่ใหม่ไม่เคยไอ้ได้ดูตั้งแต่บุพเพสันนิวาสพุ่นล่ะค่ะพี่น้องละครหลังข่าว บัดที่นี่ได้กลับมาเบิ่งสงครามหมอลำได้บัด ละครทีวีหลังข่าวก็ได้ก็ได้มาเริ่มต้นใหม่ย้อนอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เข้าโรงหนังไปดูอันคายอ้อก็เพราะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอันโอ้ยอีหลานี่ภาพมาระลึกถึงความหลังมันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง อายุเยอะแล้วเนาะกับกับเข้าโรงหนังอีกนะคะได้พาลูกสาว อันบ่เคยไปเบิ่งหนังกับลูกสาวจากเทียได้ลูกสาวหลาเนี่ยพาลูกสาวหลาไปเบิ่งคายอ้อนะคะแล้วก็ นี่ เมื่อคืนนี้ก็ดูค่ะละครหลังข่าว บกล้า เพราะพอพอโฆษณาปุ๊บรีบเข้าห้องน้ำเลยกลัวพลาดกลัวไม่ได้ดูอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งออกมาก็เห็นน้ำเบิ้งลูกสาวค่ะพี่น้อง ความสุขไม่ใหญ่ใหม่ แป้งอยู่ใส่เนาะบัดทีนี้ ไม่เป็นไรเราหา เอาแป้งฝุ่นใส่ก็ได้ค่ะ แป้งฝุ่นนี่แหละตก อยากให้อีหลาเป็นเด็กน้อยอยู่จังซี่ล่ะ โอ้ยเบิ่งแล้วก็อยากหัวพี่น้อง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแหม นาฬิกาเพิ่นน่ะว่าจังไดล่ะ อัน หลาใส่ให้มันงามว่าซั่น <laughs> ใส่นาฬิกาก็บ่ถูกทางโอ้ยเอ็นดูเอ็นดูอีหลา ใส่นาฬิกาก็บ่ถูกทาง ใส่ให้มันงาม ตีสองว่าซั่น ตีสองสี่สิบว่าซั่นหลุดปาก ความสุขเฮ็ดอันหยังก็เป็นตาฮัก อีหลาบ่เคยเต้นจักเที่ยพอมาเต้นแม่นบ่พี่น้องพอมาเต้นปีนี้มาเต้น อันมือแรกเพิ่นนับเด้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมือเปิดวงแล้วนับเด้ เอ้ามือไปกรุงเทพบ่นับแล้วบัดเดี๋ยวเก่งคืนแค่นั้นก็มีความสุขอีหล่าเฮ็ดหยังก็มีความสุข เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่ยิ้มได้ พี่น้อง สวยแล้วสวยแล้วอันแต่งตัวไปไสวะติแต่งตัวเข้าสวนกับพี่น้องเดี๋ยวอีกจักหน่อยเข้าสวนไปตัดแต่งกิ่งบักขามหวานกัน มีมะขามหวานพันธุ์สีชมพูอยู่ต้นนึงค่ะกำลังออกกำลังดก แต่กิ่งมันเยอะเดี๋ยวเราไปตัดแต่งกิ่งที่ไม่จำเป็นออกเพื่อให้ให้มันลูกใหญ่ จังคอยสิมารีดผ้าเตรียม รีดผ้าให้แฟน พรุ่งนี้จะต้องไปเกษียณ อันผอ.หน่องกับคุณภรรยา ก็คือเป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกันเขามางานเราเราก็ไปงานเขา ยี่สิบหกนะคะผอ.โรงเรียนบ้านปีบใต้ แต่ต้องเตรียมเตรียมสูทเด้ป่ะเนี่ยรีดสูทออกงานเด้ ช่วงนี้ออกงานเยอะหน่อย เออเป็นช่วงฤดูการเกษียณราชการครู ออกงานกับแฟน อีกห้าวันเราก็เกษียณแล้วข่อยก็สิมีหมู่อยู่บ้านแล้ว อีกบ่ได้อยู่มอมอมแมมแมมจังซี่แล้ว แต่ตอนนี้โชคดีหน่อยหลานชายกลับมาจากอเมริกามามาอยู่ด้วยนะคะ เราไปเป็นจิตอาสาอยู่อเมริกา มาอยู่น้ำโอ้ยบ้านก็เลยสะอาดขึ้นค่ะอันนี้อันนี้ก็หกจังซี่นี่ถือว่าเรียบร้อยแล้วเด้นี่ <laughs> หลานชายมาจัดให้ดูทำเป็นกองเป็นกองหลานชายตก อันเนี้ยได้แม่ป้าเฮ็ดหกไว้เพิ่นก็มาพับมาเมียนให้โอ้ยคุณแท้หลานชายข่อย ไปเป็นครูสอนดนตรีอยู่อยู่อัน อเมริกาค่ะ เดี๋ยวธันวานี้ก็จะไปซัมเมอร์ไปสอนซัมเมอร์ที่ออสเตรเลียนะคะหลานชายเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยสามขวบ จนมสามแล้วก็ไปเรียน โรงเรียนดนตรีที่ลพบุรีนะคะไปจบป.ตรี แล้วก็ไปเป็นจิตอาสาสอน สอนที่อเมริกาสอนดนตรีไทยที่อเมริกาสองปีแล้วค่ะเอามื้อนี้ ได้แล้วคอ คอยังบ่ปันใด เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วกินสู้ย่างแล้วจังซี่ล่ะแต่ละวันแต่ละเดย์ของแม่ใหญ่ใหม่ค่ะก็ตื่นขึ้นมาก็จะดูอุ๋งอิ๋งหุ่นน่ะ เสื้อยังบ่ทันได้ซื้อที่แม่ใหญ่ใหม่เสื้อเบอร์สิบสาม เดี๋ยวยังไงก็ต้องชอบชอบสีน้ำตาลเนี่ยเห็นไหมที่พ่อฮักใส่อยู่สิบเอลสีน้ำตาลแล้วก็สิไปขอลายเส้นใหญ่ๆอีหลาน้อยนะคะเออ เดี๋ยวต้องได้ได้จนได้นะคะต้องได้จนได้พ่อฮักแม่ฮัก นะคะ นี่ละตื่นเช้าขึ้นมาก็มาเบิงมากินกาแฟ เบิงอีหลาอัปเดตอีหลาเราก็เออ เฮาก็มากินกาแฟแต่งหน้าแต่งตาเข้าสวนเด้ปะเนี่ยเอาขอลาไปก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าฝากฝากชมคลิปแม่ใหญ่ใหม่ เจ วัน Official ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ